สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมฟักทองห่อใบตองนึ่งกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เนื้อขนมของเราก็จะมีความเหนียวแล้วก็นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้ฟักทองนึ่งสุกแล้วนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม นำมาบดให้ละเอียดค่ะ พอเราบดละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็แป้งมันค่ะ สามสิบ กรัม ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อมค่ะ สามสิบ กรัม ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ เราก็จะนวดจนกว่าแป้งนะคะ จะเข้ากันได้ดีค่ะ โอเค อันนี้ก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เราจะใส่น้ำตาลนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวกะทินะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม เราก็ผสมส่วนต่างๆนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการห่อแล้วก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมีมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ ผสมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เอาไว้ใส่หน้าขนมของเรานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการห่อขนมของเราเลยนะคะ เราก็จะนำใบตองค่ะ มีไซส์ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ทำการห่อ เราจะเอานวลเข้าหากันค่ะ จากนั้นเราก็นำขนมของเราค่ะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนเล็กน้อยนะคะ เราก็จะนำมะพร้าวทึนทึกค่ะ ใส่ลงไปที่หน้าขนมของเรา จากนั้นเราก็จะทำการห่อให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดด้านปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ การห่อความสวยนะคะ ก็แล้วแต่ฝีมือแต่ละคนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ใบตองค่ะ กัดแบบนี้นะคะ ขั้นตรงกลางแบบนี้ค่ะ แต่แอดก็จะไม่ค่อยถนัดการห่อเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ อันนี้คือตามสะดวกของเราเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทำการนึ่งนะคะ เราก็จะนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีด้วยไฟกลางค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พักขนมให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยนำมาทานกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมฟักทองของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาแกะทานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูหน้าตาขนมฟักทองของเรานะคะ หน้าตาขนมฟักทองของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ ขนมฟักทองของเราก็จะมีความเหนียวแล้วก็นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เป็นเมนูโปรดของแอดเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ